นะ อ่านี่อาชีพครับ ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่า พี่ยงทับไซ นี่จากพี่ยงทับไซนะครับนี่ครับ ดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีน นี่ครับ นี่ครับอาชีพนะฮะ อาชีพอาชีพครับ พี่ยงอาชีพไปรวมประมาณสามหมื่นไปเสร็จก็ห้าหมื่นนะนะ ห้าหมื่นอ่าถ้ากลมๆโอเคครับไปเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับเป็นกำลังใจให้ครับน้องชายครับสู้ต่อไปครับ
สู้ๆนะน้องชาย
เออมันโดนแล้ว ก็
ขวา
ฮะ
ฮุกขวา
จังหวะเข้าไปพอดีนะ จังหวะกำลังเกมกำลังเกมกำลังเดินนะนะ พูดถึงชั่วโมงนั้นคือเมื่อไหนเมื่อกันเลยนะ เออ กำลังเออแต่ว่าอย่างว่านะมันหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้จังหวะมันเข้าไปไม่ได้ระวังนะแต่เจ็บมากไหม ฟื้นเลยนะ เออเอาฝากแฟนคลับติดตามกันต่อหลานย่าโมครับผม
เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับ
โอเคครับผม ปา แม่ปิดเกมยกไหนน้องชาย
สี่ครับ
ยกสี่ คือร่างกายวันนี้ที่ชกมาเราถือว่าเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็อืดนิดนึงครับไม่ชกนานครับ
นิดนึง เขามีอะไรน่ากลัวบ้างวันนี้อ่ะหลานย่าโมเอาจริงๆเรารับได้หมด
ไม่ครับ
แล้วทำไมเราไอ้จังหวะนั้นเราอาวุธเราออกน้อยไปหน่อย
มันอืดครับไม่ได้ชกนาน
ไม่ได้ชกนานก็คือว่าคุมเกมไว้ก่อน ลูกนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่าบวกศอกใช่ไหม
ไม่ครับมุดมุดขวา
อ๋อจังหวะเขาเข้ามาเขากำลังเดินเข้ามาทำเราก็ใส่เต็มที่เลย คิดว่าเขาลุกขึ้นลุกขึ้นมาไหม
น่าจะลุกขึ้นมาครับแต่ไม่ดูแล้วไม่ไหวครับ
ไม่ไหวใช่ไหมนี่เก็บชัยชนะมากี่ครั้งแล้ววะ
สิบสิบเอ็ดไฟต์สอง
โอ้ยสิบเอ็ดไฟต์เลยเหรอโอ้โหไม่กระตือรือร้นแล้วสิบเอ็ดไฟต์เนี่ยนะไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยวันนี้เก็บชัยชนะอีกครั้งหนึ่งน้ำหนักวันนี้โอเค
โอเคครับ
ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะเขาเขา
วันวัน วันนี้อาฉีดรวมๆแล้วกี่หมื่น
ห้าหมื่นครับ
อ่า
เราเพิ่งเข้ากรุงเทพครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก เขาบอกเดี๋ยวรอเขาทำฟอร์มขอแก้มือสักทีไม่มีปัญหาน้ำหนักนี้นะ
ครับ
พอใจผลงานไหมน้องชาย
ก็ไม่ครับมันอืดนิดนึงครับ
อ่า
จุดไหนที่ต้องกลับไปแก้ไขอะครับ
ออกอาวุธเยอะครับต้องออกอาวุธ
อืม
ต้องขยันวันนี้นิดนึงใช่ไหม
เยอะ ครับต้องขยันครับ
อ่า
เป้าหมายของเราอะครับ
เป้าหมาย ไปเรื่อยครับ
<laughs> ชกไปเรื่อยๆ
ถ้ามีโอกาสอยากชิงแชมป์อะพิกัดเท่าไหร่อะ
มาร้อย
ร้อยห้าทูโฟยู
ได้ครับ
ได้
ครับ
ร้อยห้าก็ได้
ร้อยห้า
พอเขาเบิ่ง
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่อะน้องชาย
ห้าสิบห้าสิบขึ้นครับ
โอ
อื้
ถ้ากดต่ำสุดอะกี่
ม
ประมาณร้อยสี่ร้อยสาม
ร้อยสี่ร้อยสามต่อยได้ด้วยโอ้คู่ชกเยอะเลยนะอ่ะอยากขอบคุณใครบ้างเอ้า
สี่เราสาม อ้าว วันนี้ ขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณ หัวหน้าเจียวหัวหน้า ซอสออโต้ปาจีนครับ
อืม
<laughs> ใครอีก
เฮียอ้วนครับ
อ่าคนปาจีน
อืม
หลายคน
หลายคนครับ
วันนี้ได้ห้าหมื่น
ครับห้าหมื่นครับ
ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสกลับบ้าน
แล้วก่อนจะฮุกนั่นรู้สึกว่าตัวเองเป็นไงครับ มั่นใจไหมครับ ก่อนก่อนจะฮุก
ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ
ยังไม่มั่นใจนะ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ไหนไหนไหนกลับมานี่ อ่ะหัวหน้าค่ายหน่อยนี่พี่สันติถือว่าเมื่อวานนี้ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งวินนะเมื่อวานนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อวานนี้กิน
คิมรวย
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่าเด็กใน control ไหมเนี่ย
ครับครับน้องมวยผมครับ
ต้องอยู่กับพี่ตั้งแต่เด็กๆไหม
เอามาเลี้ยงแต่เด็กครับ
อ๋อตอนนี้ก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนแค่สีเสื้อเป็นเป็น
สาม เปลี่ยนแค่สีเสื้อครับ
เพราะว่าสนับสนุนค่ายนะพอค่ายมันนอกไม่มีเงินสนับสนุนก็ไม่ไหว
ครับผม ครับครับไม่ไหวครับ
ใช่ไหมมันลำบากเดินทงเดินทางมั่งวันนี้พอใจกับเด็กคนนี้ไหม
เออวันนี้ก็พอใจนิดนึงครับเพราะว่าเด็กไม่ได้ชกนานครับ
ครั้งแรกเข้ากรุงเทพ
ครั้งแรกเข้ากรุงเทพเลยครับ
โอ้โหเหลือเชื่อ
ไม่ได้ชกเนี่ย ชกตั้งแต่อยู่ร้อยเอ็ด
อืม
เดินสายอย่างเดียว
เจ็ดแปดเดือนครับไม่ได้ชกแปดเจ็ดแปดเดือน
อื ม อืม
ไม่ได้ชกกลัวระบบหายใจเขาไม่ดี
อ่า
แต่ว่าถ้าระบบหายใจดีไม่มันก็มี ตกใจ
อ่า
อืม
ก็ครั้งแรกครั้งครั้ง
แต่ว่าเกมเกมก่อนที่จะ ฮุกลูกนั้นก็อึดอัดพอสมควรนะครับ
ระบบหายใจเขาไม่ดีเขาไม่เขาไม่ได้ชกนานครับ
อ๋อ
แล้วชกกรุงเทพไฟแรกด้วยครับ
ไฟแรกก็มีตื่นเต้นมั่งอะไรมั่งออกอาวุธน้อยไปหน่อยก็ไม่เป็นไรเอาละกลับไปแก้ไขกันต่อนะพี่อ่ะพี่สันติฝากอะไรถึงแฟน
กลัว
ติดตามของพี่หน่อย
ครับก็ฝากแฟนมวยนะครับติดตามค่ายมวยสตรีบนและสจโต้งกตีนะครับ
ครับ
ชกเต็มที่ครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาครับค่ายมวยครับ
อืม สีเสื้อนี้ไม่ต้องห่วงสู้ยันถึงเสาไฟฟ้าโอเค <laughs> ครับสวัสดีครับยินดีน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ยินดีด้วยครับครับผมครับ